พอปรากฏว่ากองทัพมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งผิดปกติจัดะยึดยกับกลายเป็นให้นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะ,ะก็เปลี่ยนท่าทีฮะสังเกตเห็นรัฐตรีต่างเนี่ยนะฮะใส่ตราเสลักของพระเจ้าอยู่หัวในรัชการที่9และรัชการที่10ในขณะที่ขดา,านารีโดยเฉพาะเศรษฐาทวีสินทั้งที่เป็นบรรณาคาร ก็ใส่เสื้อเหลืองประชุมคณะอัตรี สวัสดีครับมาพบกับผมเทสศักดิ์ินกิวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นดอนๆก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทักษิณชินวัตรนะครับที่หุ้นเซ็นก็เดินทางมาเยี่ยมทักษิณที่สําคัญไปมากกว่านั้นก็มีการบองว่ายิ่งลักกําลังจะรับมาครับ,รบก็มีการเรียกร้องกันนะครับตอนที่ทักษิณถ,ถูกพิจารณาพิพากษาไปนะครับหลายฝ่ายก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาหลายฝ่ายก็เห็นด้วยนะครับ แต่ถ้าเราย้อนหลังไปเนี่ยสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยก็เรียกร้องให้ท่านกลับเข้ามาสู่ขงวงการยุติธรรมเมื่อเดือนสิงหาท่านกลับเข,าข,าเาขาบ้าสู่ขวงการยุติธรรมหรือเปล่าก็ท่านกลับเข้าสู่ขวงการยุติธรรมท่านกลับเข้ามาแล้วกรมรัฐทัณฑนเองก็มีการตรวจสอบโรงพยาบาลตำรวจเองก็มีการตรวจสอบการวิการของรัฐสราก็เข้าไปตรวจสอบนะครับกระทรวงยุติธรรมก็มีมาารฐานในการตรวจสอบอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตอนที่ท่านถูกวิพากษสาไปก็เราก็เชื่อในระบบอยู่แล้ววันนี้ท่านเข้าสู่กระบวนการในการที่จะที่จะรับโทษแล้วก็ได้รับการายกเว้นเพราะว่าเหตุผลหนึ่งสองสซึ่งก็เป็นกฎหมายที่เขียนไว้อยู่แล้วนะครับวันนี้เราจะต้องมาพูดเรื่องนี้กันทุกวันหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบแต่ว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับก็ แต่คนก็มีความมันมันก็เป็นการเห็นต่างกันเท่านั้นแหละครับนะครับเราอยู่ในสังคมนี่ก็เ,เห็นต่างกันนะครับในเรื่องก็คงม,มีคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทําอยู่เลยด้วยก็คงมีเห็นด้วยกับสิ่งที่เราไม่ได้ทํานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันคืออยู่อยู่ร่วมกันมากกว่าเราอยู่ร่วมกันด้วยอะไระครับด้วยกฎหมายนะครับวันนี้นี่เรื่องกฎหมายเป็นเรื่องสําคัญถ้าเกิดขบวนการที่ท่านถูกพักโทษเป็นไปตามกฎหมายแล้วนะครับ ผมว่าเรา <c oughs> เราเรา,เราเดินหน้าไปข้างหน้าดีกว่า <c oughs> คุณยิ่งรักเขาเขาอุสึกเอ้ยเราต้องแคร์ความสุขประชาชนเข้ามาตั้มีภาพใส่ชุดนักโทษตั้งหลงยเงียเงียบไปเลยว่าคนไทยก็ให้ภัยได้นะแต่บางเออมันเป็นความติด่าที่คุณเอาเสิเนเขิมเกิมตั้งพวกมันเป็นภาพจําไปแล้วโอ,อ้แล้วคุณแล้วคุณ,คณยิ่งรักจะจะยอมใส่ชุดนักโทษเหรอคุณหมอก็ก็เป็นเรื่องของเขาเองผมที่บอกแล้วว่าสุดท้ายคุณก็ทางใจความสุกของของประชาชนคนไทยถ้าคุณคชื่อว่าคนตั้งแต่เสินเกิมเกลมแล้วมาป่วยเลยเหมือนเดิม ถ้าทำในรูปแบบนี้ผมว่าคุณเลกแสกคุณสร้างความรุนแางให้กับประเทศเพราะแค่นี้กระบ,บาการยุติธรรมของประเทศคือคนเริ่มตั้งคําถามแล้วว่าดีลลับที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมที่มันถูกทําลายผลทีไปมันคุ้มไหมแล้วมีคนตั้งคําถามนี้ขึ้นมาแล้วนะคุณคุณทำลายกระบวนการยุติธรรมในช่วงวางัาแปดสิบวันแค่จนเล่หมดขนานะความเชื่อมั่นสถาบันมันหายไปเลยแลระรวมกับตั้่งตัวนายกจริงรัก ที่จะเดินทางกลับมาตัดอย่างนี้ไปคือคดีของนายกยิ่งลักษณ์ในสารดีกาภายในคดีาภูงุ้งตำแหน่งทางการเมืองนัดอ่านคำวินิจฉัยในวันที่สี่เมนา <S 2> <S 2> <S 2> ซึ่งตัวโดยหลักเนี่ยอ่านวันนั้นเลยก็ได้หรือว่าเมื่อจำเลยไม่ปรากฏตัวเพราะว่าอย่างไรนายกยิ่งลักษณ์ก็ไม่ปรากฏตัวอยู่แล้วก็อาจจะเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่งเพราะว่าคดีนี้มีบุคคลอื่นด้วยนะครับก็ตกตลงลงวันที่สี่เมษาและก็ของนายกทักษิณอายการก็นับสิบเมษา มันเกี่ยวข้องเรื่องการดิวการอยู่หรือไปของคุณเสรฐาว่าถ้าไปตามกําหนดดิวเดิมเนี่ยเรื่องราวมันก็เดินไปตามนั้นแต่ว่าถ้าเพี่ยวดิวเราคงจะเห็นร่องรอยในเดือนเมษาอย่างชัดเจนแล้วกับประเทศไทยอย่างไรโดยไม่ต้องติดคุกตะกวันถ้าไม่ดิวทําได้ไหมเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน่วยงานก็ตามอะไรก็ตามนั้นถ้าไม่มีเรื่องดิวเข้าตกลงกันมาเนี่ยมันไม่มีใครกล้าเนี่ยนะครับและตัวนายกสกลก็ไม่กล้าที่จะบักวันวันนั้นเนี่ยนะครับแพ่เลือกตั้ง นะครับมันมีอะไรจะไปตอรองอะไรกันบ้างแต่เขาให้เป็นแต่ไม่ได้ใช้งบประมาณได้กลับบ้านนะครับก็ก็ชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือส่วนที่ได้ดิวเนี่ยมันมีได้มันก็มีเสียผมก็เชื่อว่าในเดือนหน้าคงเห็นในส่วนที่เสียเพราะว่าได้ได้ได้ครบไปแล้วแต่ว่าส่วนที่เสียยังไม่ได้เสียเท่านั้นในในมุมมองอของพี่ตู่คิดว่าสุดท้ายคุณยิ่งลัางจะได้กลับไหมครับ อย่างไรเนี่นะครับเป็นความปรารถนาต้องการกลับแล้วแต่ก็ต้องดูขั้นตอนถัดจากนี้ไปว่าถ้า,ถ,าถ้าทุกอย่างยังเป็นไปตามที่ผมบอกว่าตั้งแต่ดิวแรกเนี่ยนะครับยังเดินตามดิวอยู่ก็จะได้กลับกันักโทษทางการเมืองคนอื่นนะครับโดยเฉพาะในคดีหนึ่งสองเช่น คุณอนนนำพาหรือว่าอากงอัมพลอะไรเงี้ยในมุมมองของพักคก้าไกลหรือทางหัวหน้าพักเองรู้สึกว่ามันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอ,อย่างไรครับในสองกรณีเนี่ยแตกต่างกันแน่นอนก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นยิ่งเป็นการตอกย้านะครับการเลือกปฏิบัติในทางกฎหมายนะครับเป็นการตอกย้าระบบนิลิรัฐที่รัฐบาลบอกว่าจะทําให้มันเข้มแข็งแต่ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทําลายความเชื่อมั่นเชื่อถือของสังคมว่า รัฐบาลไม่ได้มีทิศทางที่จะทําให้เกิดระบบนิติรัฐที่เข้มแข็งเลยแต่เป็นระบบิุยรัฐแบบพิเศษชนนะครับซึ่งไปซ้ําเติมปัญหาที่ที่เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งทางการเมืองในรอบเกือบ20ปีที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยแบบนี้มันไม่มควรเกิดขึ้นความคืบหน้าของการมันิกการในร,ร,รนัฐสภามีการหยิบยกประเด็นของคุณทักษิณเข้าไปเป็นกรณีศึกษาในกรรมธิการใช่ไหมครับไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเรื่องคุณทักษิณเนี่ยถ้าเอางี้นะครับ จุดมุ่งหมายของการนิรโทศกรรมควรจะครอบคลุมคดีความที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางการเมืองอเกี่ยวเนื่องจากความขัดแย้งทางการเมืองนะครับหรือมีกเหตุรู่งใจทางการนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคดีความใดๆก็ตามของคุณทักษิณถ้ามันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ควรจะรับทิทพิจารณานะรไม่ได้ไม่ได้ตั้งต้นจากบุคคล วันนี้โคสกภาพเพื่อไทยได้มาเฉลยเรียบร้อยแล้วครับว่าการเจ็บป่วยของนักโทษชาทติสินตามภาพที่การใส่ปอกคออ่อนและการใช้อามสลิงมันเป็นการบ่งชี้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ป่วยวิกฤตนะผมย้ำนะเป็นการบ่งชี้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ป่วยวิกฤตลำพังการใส่ปลอกคออ่อนนี่อันนี้ไม่เป็นไรคุณอ้างว่าเป็นโรคกระดูกคอเสื่อมก็เป็นไปซึ่งเป็นหนักเป็นน้อยก,ก็อันนี้ก็ถือว่าโอเคคุณก็รักษาในส่วนของการใส่อามสลิงที่ โคกพภาพเพื่อไทยบอกว่าเป็นโรคเอ็นเปื่อยย้ำนะครับโรคเอ็นเปื่อยไม่มีนะครับพี่น้องมีแต่เอ็นอักเสบหรืออาจจะเป็นพังผืดท,ที่เอ็นซึ่งน่าจะเป็นบริเวณหัวไหล่ซึ่งสอดคล้องก,กับการที่อุ้งอิงได้เคยพูดผ่านสื่อไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปี -66 ที่ผ่านมาประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะการผ่าตัดเรื่องเอ็นอักเสบหรือหรือพังผืดที่เอ็นเนี่ยด้วยหลักทางการแพทย์เขาเรียกว่าเป็นการผ่าตัดแบบปลีกททฟ หรือเป็นการผ่าตัดแบบนัดผ่าการผ่าตัดแบบนัดผ่านั่นเท่ากับว่าคนไข้รา,ายนี้ต้องไม่มีอาการวิกฤตเขาถึงจะผ่าตัดให้และผมสันนิษฐานว่าการที่บอกว่าเจาะรูสี่รูนั่นแหละก็คือการใช้กล้องดังนั้นการผ่าตัดเรื่องเอ็นที่หัวไหล่เท่ากับว่านักโทษชายคนนี้ไม่ได้มีอาการวิกฤตเขาถึงจะผ่าให้คำถามถามว่าถ้าไม่มีอาการวิกฤตและทำไมจะต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนานถึง180วัน คำแถลงของโฆษกพักเพื่อไทยที่พยายามที่จะแก้ต่างตามภาพที่เห็นยิ่งเป็นการตอกย้ําจริงๆว่าไม่ใช่ผู้ป่วยวิกฤตเขาที่มีการผ่าตัดแบบเจาะรูหรือผ่าตัดแบบอิเล็กทีฟหรือผ่าตัดที่เรียกว่านัดผู้ป่วยมาผ่างั้นท่านก็กําลังใช้อภิสิทธิ์เอ,อื้อนักโทษคนนี้จริงๆยอมรับมาเถอะว่าท่านกําลังใช้อภิิทธ์เพื่อเอ,อื้อนักโทษคนนี้จริง,รงๆเพราะไม่ใช่ผู้ป่วยวิกฤตที่จะต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจนานถึงร้อยแปดสิบวันตามที่ เป็นภาพที่ปรากฏออกมาครับการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ต่างๆที่บอกว่ายิ่งลักกําลังจะกลับมานะครับดีลับกําลังเกิดขึ้นถ้าดีลับเป็นไปตามเป้าหมายก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัมตรีเศรษฐาก็จะออกไปภายในวันที่10เมษายนพุทธศักราช2567นะครับก็เป็นการส่งสัญญาณภาษากายเรื่องการดิลด้วยเพราะเนี่ยนะครับว่า เมื่อการแสดงออกอย่างนี้ว่าทุกอย่างยังเป็นไปตามดิวอยู่นะเพียงแต่ว่าคู่ดิวเขาเนี่ยก็ป้องกันของการผิดพลาดเรื่องการดิวเหมือนกันเมื่อวานนี้อายการได้นัดหมายเรื่องฟังคําสั่งเนี่ยวันที่10เมษาคดี1นึในคดีหนึซึ่งปกตินี่นะครับในคดีหนึก็เงินประกันตัวไม่น่าจะสูงถึง5นะ้าแสนน่ะปกติแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่า เมื่อวานเวงเงินประกันนี่นก็สูงแต่ว่าไม่ใช่สาระสําคัญสาระสําคัญคือวันสิบเมษาที่ผมบอกว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงก่อนสงกรานเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการล็อกท้ายไว้วันที่สิบเมษานี่เผื่อเหลือเผื่อขาดยังไงฮะก็คือหมายความว่าถ้ามีการเบี้ยวดิวนะครับดิวที่ว่าอย่างไรเศรฐาทวีสินต้องไปเพราะเนี่ยนะครับ อย่าอธิบายเรื่องหลักรัฐศาสตร์เรื่องตรกกะเรื่องความถูกต้องดีงามไม่มีทั้งนั้นนะนะครับเพราะว่าถ้ามันมีอย่างนั้นจริงเหตุการณ์22สิงหาคมปี66เนี่ยนะครับตั้งแต่กลับบ้านไม่ติดคุกสักวันได้เป็นรัฐบาลน,นะครับด้วยจับมือกับคนที่ประกาศไม่จับมือมาทั้งสิ้นและสวที่มาจากคนเอกประยุทธ์ไปโหวตให้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่เกิดขึ้นจากการดิว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องคดี1นึก็คาดท้ายไว้เพราะว่าสวจะหมดวาระสิบเอ็ดพฤษภาค,คดีของนายกยิ่งลักษเนี่ยสารดีกาผน่า,นาคดียาผู้ดำรงตําแหน่งทางการเมืองท่านนัดอ่านคําวินิจฉัยวันที่4มีนาแต่นี่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยในคดีที่มีจําเลยหลายคนเนี่ยถ้าจําเลยคนใดคนหนึ่งไม่มาในปกติก็จะเลื่อนให้1ครั้งนะครับ,รบซึ่งอ่านวันนั้นเลยก็ได้เลื่อนก็ได้หรือถ้าเลื่อนไปก็ หนึ่งเดือนสี่เมษาสี่เมษาสิบเมษาแล้วก็สงการานเนี่ยแล้วก็จะมีนายกคนใหม่ที่มาจากพกรรคร่วมรัฐบาลที่อาจจะเป็นลุงป้อมเนี่ยที่อาจจะเป็นพิรพันธ์ขึ้นมาเป็นนายกลนตรีแทนแต่คราวนี้อุ้งอิงจะยังไม่เป็นนายกลนตรีในขณะที่ฝั่งของทักษิณก็มีการดิ้นอย่างเต็มที่นะครับให้ทางพรรคเพื่อไทยออกมาชี้แจงนะฮะเรื่องการป่วยของทักษิณลองโควิดของท่านนั้น จะมีอาการเยอะมากเนื่องจากท่านเป็นผู้ป่วยที่มีอายุ70กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาการโอลโควิดนั้นเป็นอาการหนึ่งที่ลุมเร้าโรคของท่านอดีตนายกมาตลอดนะครับจากที่มีภาพที่ท่านดาคอครับผมได้คุยกับท่านหัวหน้าพักครับท่านนายกเองได้เป็นโรคกระดูกคอเสื่อมครับ ซึ่งผลจากการทำตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจครับทางอาเาเรียกว่า MRI นะครับคุณบมอที่โรงพยาบาลตำรวจแนะนำให้ท่านนั้นเข้ารับการผ่าตัดนะครับซึ่งเป็นไปตามวัยน,นะครับแต่ท่านนายกทักษิณ์นั้นขอให้ออกมาก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปทำเนื่องจากว่าท่านมีหลายโรคที่ลุมเร้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ภาพที่เห็นว่าท่านใส่ที่ดามคอออกมาเนื่องจากว่าท่านมีโรคกระดูกคอเสื่อมนะครับส่วนการที่ท่านคล้องแขนออกมานะครับผมได้สอบถามท่านทุน้าพักครับท่านอดีตนายกเป็นเรียกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุยครับนะครับซึ่งต้องได้รับการทำกายภาพหลังจากนี้ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่งถึงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติซึ่งโรคนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นสำหรับ ผู้สูงอายุหลายๆท่านนะครับและแน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านหายช้าเนื่องจากว่าตลอดระยะเวลา6เดือนครับที่ท่านอยู่ที่ภายใต้การดูแลของกรมราชาัณา์ที่โรงพยาบาลตำรวจท่านเองนั้นแทบไม่ได้มีการออกกำลังกายเลยครับทำให้กล้ามเนื้อต่างๆก็จะร่วงโรยไปตามวัยเร็วกว่าคนที่สามารถออกกำลังกายได้ และท่านตอนที่ท่านอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจครับท่านได้มีการผ่าตัดนะครับเ,เพื่อที่จะทำให้เส้นเอ็นของท่านนั้นเข้าสู่สภาวะปกติเรื่องการป่วยของทักษิณโดยส่วนใหญ่แล้วก็คงเห็นแล้วล่ละ,ละนะคะรับว่าทักษิณเขาป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงน <c oughs> ะคุณส่วนก็พิจารณาเอาเองแล้วกัน แต่ประเด็นที่เป็นประโยชน์กับชาติและไม่เป็นประโยชน์กับชาติเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าการที่ฮุนเซนเดินทางมาพบทักษิณไม่ต้องแปลกใจก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ทักษิณจะมาถึงประเทศไทยเนี่ยปรากฏว่าคุณเซนเนี่ยนะครับเขาได้จัดวันเกิดขึ้นมาทักษิณแล้วก็ยิงลักเดินทางไปหาคุณเซนที่กัมพูชานะครับแล้วก็เฉลิมฉลองกันไม่ต้องแปลกใจคะัคุณเซน กับทักษิณและตระกูลชินวัตรเนี่ยเขาเป็นญาติกันนะฮะเพราะหลานของเขานั้นทําการแต่งการแต่งงานกันนะฮะทำให้เขาดองกันเป็นญาติกันในขณะที่ก่อนหน้านี้นะทางน้องทักษิณคนหนึ่งก็ไปแต่งงานกับน้องสาวของบุญราณีนะครับทำให้เขามีความสัมพันธ์กันมากขึ้นระหว่างรุ่นหลานที่แต่งงานกันระหว่างรุ่นนะ้องที่แต่งงานกันนะ แน่นอนฮะทักษิณก็มีความสัมพันธ์กับทางเขมรเป็นกรณีพิเศษหรือกัมพูชานี่แหละนะฮะเพราะมีการแต่งงานกับคุณเซนนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ประเด็นที่นักวิเคราะห์ได้มีการวิเคราะห์ว่ายิ่งรักเนี่ยจะกลับมายังประเทศไทยเพราะว่าดูตัวอย่างของทักษิณมาแล้วต่อไปดิวยิ่งรักสลับผมแล้วยิ่งรักผมอยากให้กลับนะกลับมาเลยฮะกลับมาไวๆนะจะทาเหมือนทักษิณก็ได้นะถามว่ามีการดีลับกันหรือเปล่าทราบว่าไม่มีการดีลับอะไรกัน ส่วนเศรษฐาทวีสินก็ยอมรับนะยอมรับอย่างหนึ่งที่สําคัญก็คือเศรษฐาบอกก็เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายมาถึงก็เข้าโรงพยาบาลปุ๋ยกระทันหัน็ดีมือนกันนะเข้ามาจบมันจะได้จบจบสักทีนะฮะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าจากกรณีดีลับที่มีการพูดถึงกันนะฮะบอกว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัตรีให้เป็นพักร่วมรัฐบาลเข้ามานั้น แต่ความจริงผมว่ามันน่าไม่น่าจะใช่นะมันอาจจะเป็นอย่างอื่นนะแต่เวลาที่มีการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ต่างๆนั้นใกล้เคียงว่าวันที่สิบเมษายนมันก็ใกล้เคียงนะแต่ก็ยังไม่ถูกข้อจริงินนะผมมองอย่างนั้นนะแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือหุ้นส่วนสังเกตไหมฮะในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐาท,ะทะวีสินใส่เสื้อเหลืองคณะรัฐมนตรีทั้งหมดใส่เสื้อเหลืองในการประชุม,มรัฐมนตรีทั้งที่ไม่ได้ เป็นวันจันทร์เนี่ยเศรษฐาทวีสินหลังจากที่มีการเคลื่อนไหวของเหล่าทัพต่างๆขึ้นมานะฮะไม่ว่าจะเป็นทัพบ,บกทัพเรือทัพอากาศและตำรวจปรากฏว่านะเศรษฐาก็นัดกินข้าวกับบบเหล่าทัพในขณะนัด,ดกินข้าวกับบบเหล่าทัพจู่ๆเศษฐาก็ไปตำรวจนะครับแล้วก็จะไปให้ตำรวจคือสร้างแฟดให้ตำรวจเลยแล้วจู่ๆก็ไปที่เหล่าทัพนะที่อุดรก็โอ้จะสร้างแฟดให้ก่อนหน้านั้น จะยึดอะไรฮะรั์สินสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์สนามกลอฟโรงแรมนะปั๊มน้ามันของกองทัพทั้งหมดนะแต่พอปรากฏว่ากองทัพมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งผิดปกติจักจะยึดกับกลายเป็นให้นะครับที่สําคัญไปมากกว่านั้นนะก็เปลี่ยนท่าทีฮะ สังเกตเห็นรัมนตรีต่างๆเนี่ยนะฮะใส่ตราเสลักของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9และรัชกาลที่10ในขณะที่คณะรัมนตรีโดยเฉพาะเศรษฐาทวีสินทั้งที่เป็นบรรณารก็ใส่เสื้อเหลืองประชุมคณะอัมนตรีจับตามองให้ดีฮะการเมืองไทยกําลังคึกครื้นสนุกสนานเกมกําลังเดินไวในขณะที่กลุ่มส้มกําลังถูกกวาดล้างจากฝั่งของแดง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเตอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ คนไทยที่แท้รู้ดีในหัวใจเรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำเหนื่อยแบกภาระผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวังงดงามบังคมกราบกราน ปฏิญาณตนจากใจกี่ชาติที่เกิดไปจากขอตาขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจจะต้องเหนื่อยล้า ชาแห่งไหนที่มีในนิทานที่เด็กเด็กเคยอา่านอยู่สุขสรรสวยงามราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีผลผ่านยังทรงสร้างธรรมบังคงกราบรา ปฏิญาณตนจากใจที่ชาติที่เกิดไปจากขอตายขอเป็นข้ารองบาดท,ทุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจจั Bye. ทุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจจะ